<laughs> เฮ้ยเมียน้อย
ใช่ไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปเจอกันหน้าวัดอ้อมน้อยนะคะวันนี้
สิไปไสคะ เล่นไสก่อมื้อนี้
หน้าวัดอ้อมน้อย
หน้าวัดอ้อมน้อยบ่จักโลคะ
ไม่ไกลค่ะ แป๊บเดียว
เหรอ
อย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
มื้อแลงคนสิหลายบ่ค่ะ
เย็นนี้คนน่าจะเยอะ เพราะว่าพรุ่งนี้หยุด
เหรอ
วันเสาร์
อ๋อวันนี้วันศุกร์ทั้งวัน
ใช่
แม่น้อยแฟนคลับ เอฟ ซี โดยตรงค่ะพี่น้องเราไปตลอดเรามาตลอด <laughs> ไปนำลูกนำเต้าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงม่วนหลายกำลังอ่ะล้อกำลังหมุนค่ะกำลังออกไปจากบางบอนเอ่อจากบางบอนซิตี้กินข้าวกับหยังก่อนมื้อนี้
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูพะนะ
<laughs>
<laughs>
ป่นปลาทูแม่สุภาพทำป่นปลาทูไว้รอ
เออผักเยอะๆใช่ไหม
ใช่
ผักหลายๆพะนะเดี๋ยวถ่ายถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยบ่ได้ไลฟ์สดไปฮอดจังสิไปไลฟ์เพราะว่า
อย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
บ่ได้ไลฟ์จักเม็ดเลยมื้อนี้
บ่ไกลค่ะ วัดอ้อมน้อยไปมาสะดวก
ประมาณกี่กิโลคะ
ไม่ไกลนะ
จากนี้ไปจากบางบอน
ประมาณยี่สิบสามสิบโลได้ปะ
เหรอ
ประมาณนี้แหละ
ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะ
เพราะวันนี้รถไม่ติด
แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากม่วนอยากเตยอยากเสดิร์ดนำกันมาเด้อค่ะเด้อที่วัดอ้อมน้อยใช่ไหม
จ้า
เออเหมือนแรงแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อพี่น้องใครอยากม่วนอยากเตยอยากเสดิร์ดให้มาค่ะมายาวนำกันมื้อแลงก็สิประมาณทุ่มทุ่มกว่าหรือสองทุ่มประมาณนี้เนาะที่เก่าเวลาเดิมไม่ใช่ที่เก่าที่ใหม่ที่ใหม่เวลาเดิมมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อ่ะที่สามบ่
วันที่สามค่ะ
ที่สามสี่ห้าเหลืออีกสองวัน
จ้ะ จ้ะ
ห้ามื้อมากกทมประมาณห้ามื้อ
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ถ้าวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้ต้องไปอีกนะคะพรุ่งนี้ขนมจีนร้อยโล
ที่ไหนอ่ะ ที่ไหนคะ
อ่าที่นวนครเอ็กโปค่ะ
อ๋อโพดโพบักม่วบักแตง
เลิกตีสองนะคะพรุ่งนี้
เอาบ่แกล้งติ
ไม่แจ้งไม่ได้ประมาณตีสอง
อ๋อสถานที่เพิ่นบ่ให้
ใช่ตีสองนี้เลิศแล้วถ้านวนครงานเอ็กโปบัตรช่วยจัดให้
อืม รับรองว่าคนหลายคักกว่าเก่าเด้เนาะ
ใช่ จ้ะ
คิดว่าคนสิหลายกว่าเก่าถ้าเป็นวันเสาร์โอ้ปลาสวย
วันเสาร์ด้วย วันเสาร์ด้วยค่ะ
ปลาสวยแล้วก็สิคิดว่าโพดโพแล้วคนหลายหลาย
พรุ่งนี้เลี้ยงขนมจีนร้อยโล แล้วก็
อืม
ส้มตำน่องไก่ทอด
หลังฮ้านใช่ไหม
ใช่ ไปทานกันนะคะ
โอ้ยเนาะ
แฟนคลับทุกคน
ก็อยากเด้ข้อยกินไก่บ่ได้ก็อยากเด้
กินขนมจีนก็ได้ค่ะแม่
ขนมจีนเหรอ
ใช่
ขนมจีน
ส้มตำไง
ส้มตำปลาแดกแซ่บปากแดงเนาะ
ใช่
อร่อยอร่อย แซ่บๆนัวๆยั่วๆไปเด้อค่ะเด้อไปมื้อนี้แล้วก็ไปมื้ออื่นแล้วก็ไปมื้อฮื้อมื้อฮื้ออยู่ไส
อยู่กิ่งแก้วซอยสิบสามแถวบางพลี
อ๋อค่ะ โอ้ใครอยู่อ่ามางวดนี้บ่ได้บ่ได้ไปอ่าเวลาเดินทางบ่ไกลเท่าใดก็พอไปพอมาเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าพอไปพอมาผู้ใดมักม่วนก็มาเด้อค่ะเชิญพี่เชิญน้อง มาเต้ยมาม่วนมาสะเดิดมายาวนำกัน ช่วงนี้ก็ รักษา เอ่อ ใส่แมสใส่หยังแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง คันมาเต้นมาม่วนมาสะเดิดแล้วก็ใส่แมสขอให้พี่น้องเอ่อรู้จัก เอ่อทำความสะอาดเนาะดูแลสุขภาพ
ค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเอง
เจ้าของนำให้กรุณาขอให้ใส่แมสซุคนแหน่เด้อค่ะเด้อ มาเต้นมาม่วนมื้อแลงก็ได้หรือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อต่อไป
จ้า
ขอขอให้พี่น้อง
ก็ ช่วยกัน
ป้องกัน
อืมป้องกันช่วยกัน
ป้องกันป้องกันเชื้อป้องกันโรค ให้ใส่แมสทุกคนเด้อค่ะเด้อ รักษา เพราะว่าอุณหภูมิมันแต่ละคนมันก็สิมาสะสมกันเนาะ
แมน
สะสมใส่กันบัดนี้คือมาเห็นกันก็คิดฮอดกันก็ดีใจก็กอดกันไปจั่งซี้โอ๊ย ลางเที่ยมันก็เป็นจั่งใดล่ะ
<laughs>
จักว่าไผเป็นไผแน่เนาะโอ๊ย แม่สุภาพอยู่เทิงรถบ่ค่อยลงรถดอกค่ะ ลงแต่ยามไปเข้าห้องน้ำอ่าผู้ใดอ่ามีของฝากของต้อนแนวกินแนวอยาก ของใช้เครื่องสอยอันใดก็คันสิเอามาฝากมาต้อน อ่าคุณแม่สุภาพก็อยู่เทิงรถตู้นี่เด้อค่ะเด้อถามหาเอา แนวใดเป็นตาแซ่บตานัวก็เอามาฝากแหน่แนวกินมื้อแลง <laughs> มีตลาดบ่ไกลตลาดบ่
เอามาฝากแม่น้อยด้วยนะ
ค่ะแม่น้อยมาประจำ แม่น้อยกับแม่สุภาพก็ได้กินนำกันนี่ล่ะค่ะ นึ่งปลา ต้มปลาทอดปลาไปจั่งซั้นเนาะ
จ้ะ
กินได้เบิด
มาดูแลแม่ตลอดแหละถ้าแม่มากรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ประมาณเวลาเท่าไหร่
จ้ะ
สองโมงกว่าบ่ สี่โมงแลงบ่
ใช่
สี่โมงแลงบ่นี่
สี่กว่าจะครึ่งแล้ว
สี่โมงแลง มันก็ยังมีแดดพี่น้องมันค่ำเร็วเนาะ
จ้ะอากาศเย็นๆแล้วค่ะ
ห้าโมง หกโมงนี่คือมืดแล้ว
จ้ะอากาศเย็นแล้ว
ถ้าบ้านนอกเฮาสิบ่เย็นอากาศเย็นคักปานใด อันอยู่เทิงรถมันเต้นจักหน่อยค่ะพี่น้อง อดสาเอา ไล่บ่โดนดอกประมาณจักสิบกว่านาที คันนั่งจั่งซี้ก็รถก็เต้นโด่งโด่งโด่งก็ปวดหลังปวดเอว มื้อนี้ลูกสาวหมวยข้อยบ่มามื้อนี้ สาวหมวยข้อยบ่มาสิมามื้อสุดท้าย
จ้ะ
บ่ทันได้ทาแป้งเลย ทาแต่
นี่ก็หน้าสดเลย
ทาแต่ครีม บ่ทันได้ทาแป้งจักหน่อย ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินว่าติ หากินไปเนาะ ถือว่าเป็นอาชีพไผอาชีพมันเนาะค่ะพี่น้อง
ใช่
กิน เงียบ
คันแม่น้อยคันเลาลำเป็นเลาก็สิมานำหมอลำ
<laughs>
<laughs> เงินหมอลำ <laughs> กับเงินทำงานคนละอย่างเนาะ
<laughs>
มันเป็นพรสวรรค์ของไผของมันเนาะ
ใช่
พรสวรรค์ไผมัน ใจรัก รักสวยรักงามรักสนุก มักม่วน กินแลงได้หยังกินแลงว่าติ กินข้าว กินข้าว อ่า เที่ยง กินข้าวเที่ยงแล้วก็กินข้าวแลงสองคาบพี่น้อง
มันสร้างมาไม่ใช่จันทร์ไม่ใช่
นั่นก็
อดเอาพี่น้องอดเอา ตอนนี้สิอากาศอาจจะเปลี่ยนแปลง ยามมื้อแลงมามันอาจจะหนาว
เย็น
ตอนเช้ามันก็อาจจะแดดร้อนเนาะ
ตอนนี้เย็นแล้ว
กลับมารอบดึกก็ไปเจอแล้วนี่ กินเนื้อไปพอรอบดึกเดินไป ตอนนี้กินทั้งวัน ดีขนาดไหนไม่กินดิบนะ กินดิบ
ไม่หมูคุยหรอก
อ่ากิน
ก็ดีคือกันล่ะให้เลามาเบิ่ง พอได้โบกรถโบกหยัง <laughs> เลาก็ได้มาเปิดหูเปิดตาเดะผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
อยู่แต่บ้านแล้วก็ซีเรียสไปจั่งซั้น
อยู่แต่บ้านก็ซีเรียส
ใช่
ไปแหน่
เสียทันที แต่เพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้เรียนจบเลย ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกปีไม่ได้เจอ คนที่นั่งข้างผม ทำงาน เราก็จะพูดเรียนจบรามตั้งแต่มาแล้ว ตั้งแต่จบปวชด้วยกันมาเรียนราม
มื้อนี้ใส่กางเกงเด้อมื้อนี้บ่ได้ใส่ชุด เพราะว่ากับชุดอยู่ล่างบ่ได้ลงมาเอา
นั่งสบาย
มันอยู่เห็นอยู่ทางยูทูบนั่นแหละ
ชุดอยู่ในกระเป๋าล่างบ่ได้ลงมาเอามันอยู่รถตู้
แต่ตอนนี้มันป่วยไปเยอะหัวหน้าฝ่าย
บ่มีผู้ใช้รถเมล์รถหมาก็บ่อยู่
กองกำลัง
<laughs>
กรมธนารักษ์ ข้าราชการเตรียมขั้นในปปใช่ไหม การราชการพลเรือนใช่ไหม ข้าเรียน
ช่วงเราไปนี่มันจะมีตลาดอยู่ใกล้บ่
แต่ดูมันชอบกินเหล้าทุกหน้า
ยังไม่รู้เลยแม่
ปากบวก เพื่อนกันเลยอยู่เป็นหัวหน้าห้อง
แต่ละมื้อเราก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันก็คืออยู่กับหมอลำ
ก็เจอกันตามหมอลำนี่แหละตามยูทูบนี่แหละ
เอ่อ
ไอ้ร้านมันรู้ก่อนไอ้ผู้ชาย
มันเป็นอาชีพ อันเป็นอาชีพของเราเนาะค่ะพี่น้อง
ไอ้คนที่มาเอาปลาร้าอีกสองคน
คือเป็นงานแล้วก็เป็นอาชีพ เราก็ต้องอดเอา
ไอ้นั้นมันดูก่อน
แม่นเมื่อยแม่นล้าปานใดก็อดเอา
พี่ก่อน
มันเป็นอาชีพของเจ้าของ
ก็เลยว่า
คือทำงานตามหน้าที่
มันจำได้เลยว่า มีเพื่อน
เมื่อยล้าส่ำใดก็อดไปล่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้คนนี้หรือเปล่ามัน มันไม่ได้จริงๆมัน
ลางเทื่อก็ทำใจ
มันกลัวว่า
ทำใจไป
จำมันไม่ได้ จำไม่ได้
ลางเทื่อก็เมื่อยล้ามาก็ โอ๊ยเมื่อยล้าเนาะ
รอยยิ้ม ก่อนมันรอไอ้
เมื่อยล้าอยากพักผ่อนอยากนอนอยู่บ้านอยู่ช่อง ลางเทื่อก็ โอ๊ย มันเป็นอาชีพของเรา เป็นงานของเรา เบื้องบนเพิ่นส่งมาให้แล้ว เราก็ต้องอดเอาค่ะพี่น้อง อดเอาไปซะเกิน หลีกเลี่ยงก็บ่ได้ค่ะ ถึงเวลา ถึงเวลาพัก ถึงเวลาเซา ถึงเวลาไปก็ต้องไปคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เออ ตามวันเวลาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มันมีแดดค่ะแม่น้อย มีแดด
ใช่มีแดด เย็นอากาศเย็นค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นเหมือนกันกรุงเทพ
ค่ะ ลูกสาวหมวยข้อยบ่มา มื้อนี้บ่ว่าง รับแขกอยู่บ้านพะนะ พี่น้องมาหา เพิ่นว่าวันที่สิบสามพู้นล่ะ มื้อแม่สิเมือพู้นจั่งสิมาพะนะ บ่ได้มากินตำบักหุ่งนำแม่เลย มื้อสุดท้ายพู้นล่ะจั่งสิได้มากินตำบักหุ่งกับแม่พะนะ เอ้า ผู้เป็น เอฟ ซี ผู้เป็นนั่นแฟนคลับก็ <coughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไผมีหยังก็เอามาต้อนมาฝากกันไป กินไปอยู่ไป คนเรามันก็มีส่ำนี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ อยู่ดี คิดดี ทำดี เดี๋ยวก็มีสิ่งดีๆมาเข้ามาสู่ตัวเรา
เอาผ้าไม่เอาผ้าห่มมาเนี่ย
โอ๊ย สิห่มให้หยัง จักหน่อยก็ร้อน
ลูกจิห่มแล้วหนูนอนว่างนอน นอนนอนนอนแหละบ๊ายบาย
<laughs> นอนแล้วบ๊ายบายบัดนี้แม่น้อย
บ๊ายบายนอนก่อนนะ
กินแล้วก็นอนปานหมูบักด่าง
<laughs>
จักหน่อยก็ถึง จักหน่อยก็ฮอดแล้วพี่น้อง
อีกอย่างน้อยกับลูกกินอีกตัวนี้
อืม
หอดงานแล้ว
เออ เดี๋ยวผู้นั้นเอานั่นมาให้
เออเดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้เอาของมาฝาก
เดี๋ยวผู้นี้เอานี่มาให้
ก็กินกัน
<laughs> ผู้ ผู้กินก็แม่นผู้นั้นติ
เออผู้กินก็ใครอึ้งลืงอยู่นี่ ก็แม่
<laughs> เมื่อคืนก็แม่นอั่นผู้ใดผู้เอาอั่นบักถั่วมาฝาก
แยก <laughs>
ถุงบักใหญ่หนึ่งพู้นเดะ แบ่งไป ลูกหมวยก็แบ่งไป เอาพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อมื้อแลง
จ้าวัดอ้อมน้อยค่ะ
ผู้ใดมักม่วนก็มาม่วนมาเตยมาเสดิร์ดนำกันที่วัดอ้อมน้อยพะนะ
เออ
อ่า แถวหยังบ่รู้จัก
วัดอ้อมน้อยสมุทรสาครค่ะ
ข่อยมายังปีข่อยบ่รู้จัก จักว่าซอยใดจักว่าหม้องใดมีแต่รถพาไปบ่รู้จัก <laughs> หน้าวัดอ้อมน้อยเลยพะนะ
หน้าวัดอ้อมน้อยเลยค่ะ หน้าวัดอ้อมน้อยเลยไปมาสะดวก
เบิ่งในเฟซเลยพะนะ
จ้ะไปมาสะดวก
ไปดูในเฟซเลยจ้า
แม่น้อยแม่น้อยโพสต์อยู่ไปดูแม่น้อยแท็กอยู่ไปดูแท็กเลยค่ะ
ว่า แต่ละมื้อ เล่นเล่นอยู่ไสเล่นหม้องใดสถานที่ตรงไหน
เออแม่น้อยแท็กอยู่
ตรอกใดซอยใดก็ว่าไปเนาะ
ไปดูเลย
ค่ะ เอาพี่น้อง โอ้ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่สิบกว่านาที <laughs> ไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อไปโต้ลมหนาวไปม่วนไปเตยไปเสดิร์ดนำกันมื้อแลงอย่าลืมของฝากเด้อ มีหยังเป็นตาแซ่บแต่ตานัวก็เอามาฝาก <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มีคนเบิ่ง
<laughs> ไปก่อนพะนะ ทำไมมันเบรกชึกชักชึกชักจั่งซั้น